นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสนใจยนพามบรมมาเสียนสนใจตนแก่นเงาจอมเจียงเจ้าจอมจักบุญสู้เสยสับสอบหกเท่ากอบกับกันเป็นที่อัศจรรย์เสียงนี้นั่นกันกองเสียงตื่นตองสากลคนเทพาใจสันสถานบ้านพงปงกวงทางเขาหลวงสิรินุราชไว้วันวาดถวยสถานทั้งสัตตปริพันธ์ทั้งเกียรติสันทุกขอบขันบริวารทั้งเขาจักกะวันก่อยกัดแกงทั่วทุกหนแห่งไปวุติท่าล่างประวัติเต็นโตเทโวคือวาลันทั้งสองเลือดแล้วกับทั้งแม่ดอกแก้วสายสมรเวทสันดอนตนกันเงาจอมเจียงเจ้าสนไส้ปัญญาไว้มอมอกับทั้งนั่งน้อยนอพุทธดีตนเป็นบรมเหสีแก่นเงาพระกษัตริย์เจ้าทั้งหกจึงมาชุมนุมสลบพำพร้อมโอนอ้อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยะท่าในกาละย่ำไหนตะท่าในกาละน้ำนั้นบันอินท่าธิราชองค์องอาจในตาวติงสาสัญญาทาราก็ให้ยั่งฝนโบกกระพัดตกลงมาในคงเขตประเทศติสาลาธรรมทังปกาเสนตุสัทธาอาหะภิกขเวดุลาภิกษุทั้งหลายยามเมื่อหายโศกเศร้าและโศกาสัพเพลัทธาเท่าเมืองทุกมวลหมู่สภูมิพร้อมหมู่มวลมาทั้งเสนาและมนตรีทั้งเศรษฐีและถ้วยขานายมาพร้อมหมู่ธนุหารฝูงอาจารย์และนักปราชญ์อมาตย์พร้อมหมู่เนื่องน้องนับได้สิบสองอโขพินีเขามีใจยินดีบ่โศกเศร้าให้ห้ำห้องเต็มโดงในพงไพ่หิมวาดเหมือนนกขาดใจตายฝึกสาวังใบร่นนอกใบมนน้องหลวงไม่ไพ่กว้างรถสมาดห้องให้ขาดสยบศพกับกินจองใจอบาทไทยทุนทมยิ่งอารมณ์ลำบากกิรญาตด้วยดอมดาวบาบาวบ่เมื่อเมืองปนมมือเนืองตั้งสิบดิวตั้งไว้เหนือระวังซิวไหวสาธุการขนอยขอว่อนวาน ดอมสองกุมารแก่นไทยผาสิปะศิลานครไว้ทั้งเมืองให้ว่างเป่าสัศิละเผาเพื่อทางบานให้มุนหมองเชิญพนีขึ้นเมื่อปุนปองคล้องเมืองเลี่ยงไฟฟ้างามยิ่งนาก็สาวสวรรณา นครกันบันสิคำสนชัยน้ำลูกน้องพอไปเขาดอกป่าเขา องค์พระเวทจำเจ้ากับทั้งเราพ้นทหารมีสำราญเกษมสุขดอกทุกคนเสมอนา เป็นเวลาแต่นั้นสาแต่เศร้านอนดอกพักผ่อนองค์พระเวสสันดรสิได้กลับเต้าโค้งดอกวังกวางแห่งสถานก่อนสิกลับเต้าบ้านพระองค์สั่งวาลาด้วยลาก่อนเยฝูงหมูสัตว์ดีละฉันฉันหลอกหวังฟันไม่มังเฮาก็สั่งหลอกมือนี่ละคืนห้องแห่งพะโลงเชิญพานีขึ้นเมื่อปุ่นปองคองเมืองเลี้ยงไฟฟ้างามยิ้มนาก็สาวสวรรค์นาตามอัฏฐประเพณีอย่าได้ทำดังเขาเป็นเท่าเล่าที่หนึ่งแล้วก็เล่าสองที่เป็นแล้วเราเราที่สองเราก็เล่าสองที่จักกติยปะโพนิติโตคอยกวาจักกติยบะพังนิติตังเอวังเพียงทอนี้ได้ตีของให้แน่ยุ
ของอยู่ไส ของอยู่พุ่น
เรียบร้อยจบบริบวนควรแล้วตอนนี้ตีของดูดูอย่าได้แพง ขันพุทธว่าสิว่าซาอยู่ อันนี้ คนหนุ่มว่า จวดจวดจบโหลด ขันพุทธเฒ่าทศสิจบเนี่ย หันจานย้อน เอาใจวัยรุ่นวัยรุ่นหลายคน เตรียมขันมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ รับพรเด้อบันรับพรแล้วจะตั้งขบวนแล้วก็แห่กันไปเพราะว่าอาศัยการแห่ที่ใช้เวลาหลายอยู่นะโอ้ยมันประเบียด รุ่นใหม่ สวมเป็นตาใช่ข้างหลัง ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตตินังปะเปทนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะทานเพียนติโย วิวาจันตุสาปโรโควินาศตุมาเตมภวัตวันตรายโยสุขีติงกายโกมภวะอภิวันตนาสีเลสเนจังวุฒาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอ้าวกราบพระพร้อมกัน
ไหว้พระพร้อมกันเนอะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
บ่ถึงห้านาที อ๋อ บ่ถึงสิบนาที
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ห้านาทีแปด
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อ้าวจัดตั้งขบวนขบวนแรกคณะสงฆ์นำหน้ามีรถในเพิ่นขี่กับขี่บ่มีรถเพิ่นขี่กับนิมนต์เพิ่นยาง ขบวนที่สองลูกหลาน เอ่อตั้งแถวสวยๆดนตรีมโหรีปีภาคพร้อมแล้วเอาจวด อ่าผู้ถือไม้เด้อให้ผู้สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยสิพาหมู่เขาป้ากระแตเนี่ย <laughs> เออผู้สิป้อนผู้สิโปรยทาน ผู้สิโปรยดอกไม้เออไป